ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEAD BLUE อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม TABS นะครับ ใน map ของ Pirate นะครับ หรือว่าโจรสลัดนะครับ เรามาลุยกันเลย เรามี เงินอยู่ 1,700 นะฮะ เอาวางเลย มาวางกัน ธนูลูกโป่ง ธนูลูกโป่งลองดูซิ จะเอาอยู่ไหม เอ้า ตกสะพานซะงั้น เอ้ยลอยเลย ลอยขึ้นฟ้าไปเลย จะรอดไหมวะ จะรอดไหมวะเหลือกี่คน เหลือสักกี่คนเชียว เหลือ3คน โอ้โห โอ้โห ไม่รอด ไม่รอดแน่ๆเพื่อน เหลือคนเดียว โดนแทงตาย เอา โดนหมัด โดนหมัดวะ ไม่รอด ลุย ลุยเลยเพื่อน โอ้ เฮ้ยธนูงูทำได้ดี ธนูงูทำได้ดี ลูกโป่งไปแล้วลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว เอาตก เฮ้ยถ่วงเวลาได้อยู่นะถ่วงเวลาให้รีโหลดได้อยู่นะ ลอยแล้วลอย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  โอ้โหอย่างสูง เอาเพื่อนจัดการมันเฮ้ยได้นะ มีสิทธิ์ชนะนะเนี่ยโอ้โห ลอย เหลือกี่ตัวกันเดียวโอ้ยชนะสุดยอด ไปต่อเพื่อน เน้นจำนวน เน้นจำนวนเยอะๆเหลือ60ใช้ให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์60มีไหม50โอเคไปลุยเพื่อน เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้มันยิงแล้วมันล้ม <laughs> นึกว่าใครยิงมันงง โอ้โห โอ้โหคน โอ้โหจัดหนักอยู่นะ จัดหนักนะ แรงอยู่นะ <laughs> มนุษย์ยุคหินนะฮะ เจอกับมนุษย์ยุคหินโอ้โห มีเกาะมันมีเกาะด้วยเอาลุม อันนี้อะไรวะ เจอกับอะไร อ๋อปืนฉมวก ปืนฉมวกต้องโดนกับทุ่มหินเอ้า อ๋ออยู่ในวงเหรอ อยู่ในวงเหรอเอ้า คนละตัวแล้วกัน โดนทุ่มหินคนละตัวแล้วกัน อันนี้กองกลางกองกลางกองกลางเยอะเลยเชียว เอ้า โอ้อย่างนั้นสิตามที่คาดไว้ เอาแต่โดนยิงไม่โดนตัวนึงโอ้โห ลากไปแล้วโอ้โหโดนเวียง ชนะสุดยอดเลยเพื่อน ต้องช้างแมมมอสวะ ช้างแมมมอสอยู่ไหนวะ อยู่เลยแล้วเนี่ย ไปเลย เฮ้ยโดนดึงว่ะช้างแมมมอสเราโดนดึง เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะแมมมอสใจเย็นๆนะ ยังนะ โอ้โหโดนดึง โดนดึง เฮ้ย เหยียบเหยียบเหยียบซ้ำเหยียบ โดน นี่ฟาดได้งวง เหยียบไปละเหลือสองตัวสู้เขาสู้เขา ทับมันเลย เยี่ยมกูด เหลือใครชนะแล้วสุดยอดสุดยอดไปเลย เอาอะไรดีวะ ขอเน้นเยอะๆได้ไหม ลองดูสิ เยอะๆเยอะๆแบบ เยอะๆอ่ะเน้นลุมเลย มา โอ้โหดูภาพรวมแล้วกันครับไม่รู้จะไปดูตัวไหน ไงโดนลุมซะมั่ง ขึ้นไปเพื่อน ไปจัดการมันซะปืนใหญ่อ่ะนี่โดนฟาดฟาด ฟาดปืนใหญ่โอ้ตายวะ นี่โอ้โห เรา เน้นเยอะฮะ มาเลย ใครจะเยอะกว่าแก๊งผม เยอะๆเลย โหปืนโอ้มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่รีโหลดอยู่ มาแล้วชะตาขาดแล้วพี่ปืนใหญ่ชะตาขาดแล้ว ชะตาขาดแล้ว มาดูปืนใหญ่ตัวนี้ชะตาขาดเหมือนกันนี่ไงฟาดก้อยโอ้โหปืนใหญ่ก็ปืนใหญ่เลย โอ้ มังกรพ่นไฟ รอบทิศทาง พ่นไฟโอ้โห โอ้ โดนกันเลย <laughs> ชนะครับ โดนแก๊งมังกรแล้ว เฮ้ยนี่ตัวเดียวเหรอ โหขนาดนั้นเลยเหรอ มาเดี่ยวครับ เฮ้ย เฮ้ยมีระเบิดส่วนตัวว่ะ มาเดี่ยวว่ะ อึดจัดว่ะ อึดจัดครับ ผมอึดจัดครับวางระเบิดแล้วครับลอยขึ้นเลยฮะ เฮ้ยเอาว่ะ นี่ไง เหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่เลย ชนะ <laughs> ตัวเดียวอยู่ครับ ได้อีกไหมได้ตัวเดียว ตัวเดียวอยู่อีกไหม ดูสิ โอ้โห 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 เฮ้ยหอกมัน reload นานวะ เฮ้ยหลบได้วะ ปักตูดหอกปักตูด หอกมัน reload อีกแล้วเพื่อนเร็วๆหน่อย โอ้โห ยังไม่ตายครับหอกเต็มตัวแต่ยังไม่ตาย นี่ระเบิดชุดนี้ต้องหวังผล นี่โอ้โห ลูกเตะโคตรสวย ปาระเบิดอะ ปาระเบิด แล้วก็ มือปืน แล้วก็มือปืนแล้วก็มือปืนแล้วก็มือปืนก็มือปืนมือปืนมือปืนปืน เฮ้ยพอได้อยู่นะ โอ้โดนพิษ มาสิครับนกอินทรีโดนระเบิด เห็นนะ เอาปืนใหญ่ จ่อเลยได้ไหม จ่อแต่ละตัว ตายเลย แล้วก็เอาหลังอีกหลังหลังหลังโอ้โหปืนใหญ่เยอะขนาดนี้ มาลองดูปืนใหญ่ล้วนยิง โอ้ไม่ตายว่ะ ชุดเดียวไม่ตายว่ะปืนใหญ่ คิงตัวเดียวยิงเพื่อนยิง เอาแล้วครับมีลุ้นฮะ มีลุ้นแล้วครับ มา ธนูอีก 4-5 คนเหลืออีก3แล้ว เอาเพื่อนจัดมันเพื่อน กล้องจับแล้วว่าเลยสุดยอด ลองดูครับ ลองดูครับ เอา โอ้มันไม่ยิงปืนแล้ววะ เพื่อน Spectre Spectre ยิงเองแล้วกัน นี่ ถอยหลัง ถอยหลัง ยิง คุมเองแล้วกัน ขอคุมเอง ใครมาถึงก่อน โอ้โห เวละหนีโอ้ โอเค ขอเล่นเอง ขอเล่นปืนใหญ่เองแล้วกัน โอเค เรามาคุมปืนใหญ่ตัวนี้ เราจะยิงซูดอย่างเดียวเลย เล็งซูด ซูดปิว ซูด นี่ไงซูดเหรอ reload เพื่อน อือหือ ยิงปืนนู้น ถึง โอ้ ถึง เรียบร้อยชนะ โอ้โห ดูนี้คุมเองดีกว่า มา เรามีหน้าที่คุมปืนใหญ่แล้วทีนี้ ปืนใหญ่มาก่อนเลย นี่ แล้วก็เอากัปตันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้น่าจะพอมั้ง อะไรวะ วางไป วางไป เราคุมปืนใหญ่เลยครับ ปืนใหญ่เลย โอ้โหจะยิงใครดีวะ ยิงใครดีวะ นี่ไง ยิงใกล้ๆนี่เอง นี่ มา เหลือใครวะ โอ้ หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนโหมันโดดใส่แล้ววะ หนี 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 เอา มา reload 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 โอ้ย จะกดอยู่แล้ว ไม่ทัน ไป เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย โอ้เวน โหเหลือนิดเดียว เลือดเหลือนิดเดียว เดี๋ยวยิงช่วยเพื่อน นี่ ชนะสุดยอด โอ้โห ยิงเองเข้ามาเหมือนกันนะ ไปคุมปืนใหญ่ เล็ง ยิง โหยิงไกลเลยยิงไกล นี่ นี่เก็บทีละตัวฮะ โดน ไงล่ะคุมปืนใหญ่เอง โอเค ได้ละเราคุมปืนใหญ่เลย นี่ โอ้โห reload เลยเพื่อน นี่ไงกองเหรอ กองกันมา โห เร็วๆ reload เร็วๆ reload เร็วๆ นี่ ถอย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  ปิวไปซะ ตายยัง ใครยังไม่ตายวะ ใครยังไม่ตาย ใครยังไม่ตายเนี่ย เหลือใครวะ ไอตัวนี้เหรอ เออเรียบร้อยโอ้โห ระเบิดมันเลย ระเบิดอย่างนั้นล่ะเพื่อน อย่างนั้นล่ะเพื่อนระเบิดอย่างนั้นละฮะ แต่ reload นานหน่อยระเบิดนะ เออโอ้ไม่รู้จะดูใคร อ๋อเลยละเฮ้ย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 ยังอยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้นะครับกัปตันเรายังอยู่นะครับ ขอบอกเลยนะครับเกมนี้ได้นะฮะ ได้นะครับได้นะได้นะได้นะ เอา ธนู3ตัว โอ้ธนูบั้งไฟฮะ โอ้ลูโลชนะนะครับ easy นะโอเคครับเกมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืม ฝากกดติดตามช่อง DEAD BLUE Channel เลยนะครับแล้วก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ